ท่าเรือยุคมาดามแป้ง 8 ปีเปลี่ยนโค้ช 16 ครั้ง สังเวย 13 ราย ไม่ได้ดั่งใจ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี ในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ สุภาพสตรีคนแรกที่ทำหน้าที่ประธานสโมสรในฟุตบอลไทยลีก ได้เปลี่ยนโค้ชไปแล้วถึง 16 ครั้ง และสังเวยไปแล้ว 13 ราย และสกอตต์ คูเปอร์ คือรายล่าสุด หลังจากที่ประธานหญิงคนแรกที่ทำหน้าที่เป็นประธานสโมสรในศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2558 หรือปี 2015 ซึ่งเป็นระยะเวลาผ่านมาแล้ว 8 ปี มาดามแป้งพาการท่าเรือ เอฟซี ได้เพียงแชมป์เดียวเท่านั้น คือ FA คัพ 2019 ขณะเดียวกันเคยตกชั้นในปีแรกที่เข้ามาทำทีม แต่กลับสู่ลีกสูงสุดภายในปีเดียว สำหรับการท่าเรือ เอฟซี ในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำมักพูดถึงอยู่บ่อยๆ ในเรื่องการเปลี่ยนเฮดโค้ชที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ทำหน้าที่ประธานสโมสร มาดามแป้งมีการเปลี่ยนเฮดโค้ชไปแล้วถึง 16 ครั้ง โดยปีแรกที่เข้ามาทำทีม เปลี่ยนถึง 4 ครั้ง 5 คน มาดูกันว่าการท่าเรือในยุคมาดามแป้ง ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชใครกันบ้างในแต่ละปี 2558 4 ครั้ง 5 คน สมชายช่วยบุญชุ่ม ไพบูลย์เลิศวิมลรัตน์ แกรี่สตีเวน สมชายเพิ่มทรัพย์ มาซาฮิโร่วาดะ 2559 1 ครั้ง 2 คน มาซาฮิโร่วาดะ จเด็ดมีลาภ 2560 2 ครั้ง 3 คน จเด็ดมีลาภ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง จเด็ดมีลาภ 2561 0 ครั้ง 1 คน จเด็ดมีลาภ 2562 1 ครั้ง 2 คน จเด็ดมีลาภ โชคทวีพรหมรัตน์ 2563 2 ครั้ง 3 คน โชคทวีพรหมรัตน์ จเด็ดมีลาภ สราวุธตีพันธ์ 2564 สราวุธตีพันธ์ ดุสิตเฉลิมแสน สราวุธตีพันธ์ 2565 4 ครั้ง 5 คน สราวุธตีพันธ์ วิรวุฒิบินอับดุลเลาะมาน
ชั่วคราว
จเด็ดมีลาภ สกอตต์คูเปอร์ฮอลแลนด์ชั่วคราว
แมตต์